ป๋าจะเล่าให้ฟังเพราะอันนี้ป๋าอยากด่า นะมันเป็นความเชื่อผิดๆขึ้นมาหลายๆอย่างคือการกิน เรื่องแรกสุดเลยเรื่องการกินที่ป๋าอยากเล่านะคือเวลาเรากินอาหารเนี่ย เขาว่าให้เคี้ยวเยอะๆยิ่งเคี้ยวเยอะจะยิ่งฉลาด ยิ่งเคี้ยวเยอะจะยิ่งฉลาดนะ เพราะว่าตรงเนี้ยตรงฟันกรามเนี่ยถ้าเคี้ยวมากๆเนี่ยมันจะเกิดการไปกระตุ้นที่ตูดไม่ใช่กระตุ้นที่ตรงนี้ แล้วมันจะหลั่งสารอะไรบางอย่างมาทำให้เราเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าสุขภาพดีและฉลาดขึ้น และฉลาดขึ้นนะอันนี้ฝากไว้เลยนะไปพิสูจน์ข้าวคำหนึ่งเนี่ย ถ้าเรา สามารถเคี้ยวได้สัก ห้าสิบทีเนี่ยนะซึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนใจเย็นขึ้น สุขภาพสมองโปร่งขึ้นเข้าใจไหม ถ้าข้าวคำหนึ่งสามารถเคี้ยวได้ถึงแปดสิบที เขาบอกว่าต่อมรับรับรสเราเนี่ยจะดีขึ้น และ เราจะลดความอ้วน เพราะมันจะ มันจะอะไรนะมันจะละลายทั้งหมด แล้วทำให้เราดูดซึมเร็ว ค่อยๆดูดซึมแล้วมันจะอิ่มเร็วและทำให้เรา ลดความอ้วนไปในตัวสุขภาพจะดีถ้าใครสามารถทะลุไปได้หนึ่งคำคือหนึ่งร้อยห้าสิบทีใครที่เคยเป็นโรคกระเพาะทั้งหมด จะหาย โรคเกี่ยวทางเดินอาหารที่เรื้อรังทั้งหมดจะหาย เคี้ยวข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบที วันแรกที่ป๋าอ่าน ใครจะไปทำได้ เฮ้ยแต่เราต้องฝึก ทุกวันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะถ้าเป็นจังหวะที่ที่ป๋าไม่ได้รีบเร่งเนี่ยนะ ข้าวคำหนึ่งป๋าจะเคี้ยวมันเกือบร้อยที จะนับ ไปเรื่อยๆแล้วมันจะฉลาดขึ้น บางคนบอกจริงเหรอเคี้ยวเยอะฉลาด ทำไมควายเคี้ยวยิกเลยฮะ แต่แต่ผมอย่าหัวเราะแต่ มีบทพิสูจน์ใด ที่บอกว่าควายมันโง่ ไม่มีมึงคิดไปกันเอง ใช่ไหมเอะอะไปบอกเขาไม่มีวัวปนไม่มีวัวปนควายล้วนๆมันอาจจะฉลาดล้วนๆก็ได้นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเคี้ยวมาก เคยสังเกตพวกฝรั่งที่มันฉลาดฉลาดไหมอ่ะเห็นเห็นชัดๆเลยเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน รู้จักไหมฉลาดไหม ไปดูมันคุมบอลเนี่ยแม่งเคี้ยวหมากฝรั่งจับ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 ตลอดเลย มัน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 หลั่งสารให้มันสมองฉลาดตลอดเวลาจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าข้าวคำหนึ่งเคี้ยวได้เยอะๆเนี่ย เคี้ยวได้เยอะๆเนี่ยจะดี นะแล้วเขาบอกกันว่าทำให้ไปถึงเรื่องนอนถ้าเป็นไปได้ ก่อนจะนอนอย่างน้อยสามชั่วโมง อย่ากินอาหารหนัก ร่างกายเรามีประสาทอยู่สองตัวเขาเรียกว่าซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกเนี่ยเดี๋ยวจับติดกูแน่ๆนะซิมพาเทติกคือใช้ตอนเนี้ยตอนที่เรารู้สึกตัว ระบบทำงานทำงานข้างไหนแหละ แต่พาราซิมพาเทติกเนี่ยมันคือระบบอัตโนมัติ เมื่อตอนที่เรานอน เพราะฉะนั้น ประสาทสองส่วนเนี่ยไม่ควรที่จะต้องทำอะไรที่แบบมันซ้อนเหลื่อมกันถ้าเราไปกินเยอะถูกป่ะระบบย่อยอาหารก็ยังต้องทำงานต่อมันจะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเรื่องเคี้ยวอาหารเนี่ยเป็นเรื่องจริงใครอยากลดความอ้วน นะ ไปเคี้ยวให้ได้แปดสิบใครที่เป็นโรคกระเพาะไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น ไปเคี้ยวข้าวให้ได้ เปล่าว่าถ้าร้อยห้าสิบทีมันก็เกินไปหน่อยนะเอาสักร้อยยี่สิบก็พอ ร้อยห้าสิบนี่มันน่าจะไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วคุณจะอิ่มข้าวนั้นภายในไม่เกินสิบช้อนนะป๋าว่า แล้วมันจะผอม แล้วมันจะดูดซึมเร็ว แล้วโรคกระเพาะกระเพาะจะหายหมด ไปลองเอง โดยเฉพาะใครที่เป็นโรคกระเพาะอ่ะ อืมอย่าไปกินเลยไอ้ยาเคลือบกระเพาะนู่นนี่นั่นไอ้ยาฝรั่งเนี่ยตัวดีนะคือฝรั่ง อย่าไปเชื่อมันยาฝรั่งเนี่ยบอกตรงนะป๋าไม่ได้เวอร์นี่ป๋าเลิกกินยาฝรั่งมา เกือบจะสองปีแล้วนะ ไม่กินเลย ก็จะกินอย่างมากเวลาไม่สบายก็กินฟ้าทลายโจร กินสมุนไพรฝรั่งเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบชั่วร้ายมากอะไรก็ตามที่ฝรั่งทำอย่าไปทำ สิบอันดับ junk food แม่งอาหารฝรั่งหมดฝรั่งตายหาเพราะมะเร็งเยอะแยะเพราะมันเป็นสารพิษหมดเลยน้ำมันที่ดีที่สุดคือ น้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีน้ำมันมะกอกก็ดีแต่น้ำมันมะกอกก็ต้องรู้จริงด้วยนะเพราะน้ำมันมะกอกเนี่ยถ้าทำร้อนมันจะมีพิษสังเกตไหมน้ำมันมะกอกเขาจะกินกับพวกสลัดอาที่อุณหภูมิปกติแบบนี้เรื่องที่สอง อีกอันหนึ่งซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลน่ะ ยังไม่รู้จักแก้ไข คือนมวัว นมวัวแม่งเหมาะกับวัวมันไม่เหมาะกับคนเพราะนั้นถ้ามึงไม่อยากโง่เป็นวัวเป็นควายเลิกกินแล้วที่คนไทยเป็นโรคภูมิแพ้กันเยอะแยะตะแป๊ะไก่สมัยเนี้ยเพราะนมวัว เพราะอะไรนะเพราะนมวัวแล้วสมัยเนี้ยแม่งนมวัวสองเด้งด้วย เพราะมันเป็นวัว จี เอ็ม โอ เข้าใจป่ะใครที่กินอาหารตัดต่อ จี เอ็ม โอ วันนี้มึงไม่เป็นไรนะ มึงไม่เป็นไร แต่มึงอย่ามีลูก ลูกมึงคือกลายพันธุ์เป็น X-Men วูล์ฟเวอรีน เรากินตอนนี้เราไม่เป็นไร ลูกมึงจะมีเหล็กออกมานะเข้าใจป่ะคือตอนนี้ไม่เป็นไรเพราะว่า โครโมโซม ดี เอ็น เอ เรามันออกมาแล้ว คุณกินไอ้พันธุกรรมเข้าไปคุณไม่เป็นไรเว้ยแต่เมื่อไหร่ที่มึงมีลูก นั่นแหละมันจะไปโผล่ในนั้น อ่าอยากเลยใช่ไหมอยากอยากให้ลูกลูกเป็นวูล์ฟเวอรีนเพราะฉะนั้นนมวัวเนี่ยมันไม่ work เอางี้ดีกว่าเองกินนมวัวเสร็จเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับในปากเองมันจะเหนียวเหนียวน้ำลายเหนียวเหนียวมันเป็นผังผืดนั่นแหละมันจะเกาะตามผนังลำไส้เราทั้งหมด ผนังลำไส้เราทั้งหมด นมวัวมันไม่เหมาะกับคน รู้ไหมลูกวัวกินนมวัวอยู่กี่ปี ลูกมันเองอ่ะกินนมมันเองอยู่กี่ปี ลูกมันเองกินนมมันเองอยู่เดือนเดียว แต่เราแม่งไปแดกนมวัวได้ถึงสองปี นี่น่า <laughs> มอกเป็นถามเพราะนั้นนมวัวอย่าไปกิน นะมันเป็นนมที่ไม่แล้วก็ไม่เข้าใจบางคนอ๋อเพราะมันมีแคลเซียม โทษทีพี่ไปเปิด Google เลย ปลาป่นน่ะแคลเซียมมากกว่านมวัวกี่เท่าอาหารไทยต้องหลายๆอย่างมีนมวัวมีแคลเซียมมากกว่านมวัวไม่รู้กี่เท่าไม่รู้ไปกิน แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยแต่มันจริงนะเด็กสมัยนี้ตัวใหญ่ ก็กินนม แต่ กรวงและเปาะ สารพัดโรคใหญ่แต่ไม่แข็งแกร่งสังเกตไหมใหญ่แบบเปาะๆดูไม่แข็งแกร่งอะพวกมองโกเงี้ย อันนั้นกินนมแพะ แล้วเขาเป็นต้นตำรับของอะไรรู้ไหม ไอ้พวกเจงกิสข่านที่ตัวใหญ่เนี่ยมันกินภาคสองของนมก็มันเอานม ใส่กระบอกมันอะ ที่ทำด้วยหนังอะ แล้วก็ขี่หมา ออกไปรบนมมันหิวมันก็กินใช่ไหมแต่พอเขย่าเขย่านานๆขึ้นมันกลายเป็น โยเกิร์ตเข้าใจยังโยเกิร์ตน่ะมีมีสารอาหารเยอะมากถึงได้แข็งแรงเข้าใจป่ะ ถึงได้แข็งแรงแล้วก็ เขาอายุ อาจจะแบบนั่นมากเพราะผสมกับพวกเนื้อสัตว์เข้าไป อ่าจริงๆแล้วมนุษย์เป็นสัตว์กินกินพืชหรือกินเนื้อจริงๆแล้วมนุษย์เป็นสัตว์กินพืช แต่ว่าตอนนี้วิวัฒนาการมาให้มันกินเนื้อได้ด้วย จริงๆแล้วกระเพาะเราไม่เหมาะต่อการกินเนื้อ ลำไส้ของสัตว์กินเนื้อมันจะสั้น เพราะต้องรีบกินรีบขี้ไม่ให้มันเน่าคาลำไส้ เข้าใจป่ะแต่สัตว์กินพืชอ่ะมันอยู่ได้ยาวลำไส้มันจะยาวลำไส้มนุษย์ยาวสิบเอ็ดเมตร มันเป็นลำไส้ของสัตว์กินพืช เนื้อมันถึงได้คาแล้วเป็นเน่าเสียกันตรงนี้เยอะๆมันถึงเป็นมะเร็งลำไส้เพราะมึงกินแต่เนื้อไงเพราะนั้นพยายามกิน ผักเยอะๆแต่การกินผักเยอะมนุษย์เข้าใจผิดนะการกินผักเยอะไม่ได้ทำให้เรา ปวดขี้นะ ไม่ใช่ เข้าใจผิดการกินผักเยอะทำให้เรามีขี้เยอะ และเกิดบีบอัดออกมาไม่ได้ทำให้เราอยากปวดขี้คนละเรื่องพี่ ไปศึกษาระบบขี้มา โอเคนะเด็กๆข้างหน้าจะมาเล่าเรื่องขี้ฝากไว้เลยนะเรื่อง ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องขี้เรื่องน้ำมันหมู นะเรื่องของนม ถ้าใครอยากรู้อะไรมากกว่านี้ต่อเนี่ยเดี๋ยวไปส่งเข้าไปในใน Facebook ใช่ไหมเดี๋ยวป๋าจะมาเล่าต่อติดตาม YouTube